ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามแข่งขันกีฬาเพาะกายนะครับในกีฬาแห่งชาติที่นครสวรรค์เกมนะครับมีสีสันมาฝากครับสำหรับวันนี้นะครับโดยเฉพาะการแข่งขันเพาะกายในรุ่น Modeling Physique ชายนะครับจะน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
Shouting down my ear. I got a fever, I got a fever.
หากพูดถึงการแข่งขันกีฬาเพาะกาย หลายคนคงต้องนึกถึงภาพร่างกายอันกำยำร่ำสันแต่ทว่าสีสันที่เราจะนำมาฝากกันวันนี้นอกจากความล่ำแล้วในปัจจุบันนักกีฬายังมีความหล่อเท่ชนิดบาดใจสาวด้วย อย่างเช่นการแข่งขันในรุ่น model physique ชายที่ถือว่าเป็นสีสันและได้รับความสนใจจากแฟนกีฬาการแข่งขันเพาะกายในครั้งนี้โดยมีแม่เหล็กอย่างต๊อบชัยวัฒน์หรือกิติกรทองแสง นักแสดงชื่อดังวัย 28 ปีจากทีมจังหวัดกรุงเทพมหานครร่วมทำการแข่งขันซึ่งเจ้าตัวก็คว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จอีกด้วยเรียกว่าทั้งเก่งและหล่อครบเครื่องเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าเล่นกีฬาชนิดนี้มานานกว่า 12 ปีแล้วและยังเคยกวาดรางวัลมาอย่างมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งเคล็ดลับก็อยู่ที่การดูแลสภาพร่างกายและเลือกรับประทานอาหารให้ถูกหลัก
ตัวเราเองเนี่ยทำการแข่งขันในรุ่น Men Model สูงเกิน 170 นะฮะผมไปอยู่ในรุ่นนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดมากนะฮะมีหลาย ๆ จังหวะที่ค่อนข้างที่เต็มตัวมาดี แต่เราถามว่าเต็มตัวมาดีไหมเราก็ทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วครับผมครับผมเวลาวิธีการดูแลของต๊อบนะฮะก็คือดูแลตัวเองในการออกกำลังกายนะฮะออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รวมถึงการทานอาหารให้ห้าหมู่และสิ่งที่สำคัญนะก็คือการนั่งสมาธิการทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสุขนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักเพาะกายเพราะว่าเวลานักเพาะกายนะฮะเวลาที่ทานอาหารมากๆเนี่ยมันจะมีอารมณ์เครียดมันจะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดงุนง่านจะเป็นอารมณ์แบบ คนอารมณ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยการทำสมาธิเนี่ยมันทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบได้และทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามาแข่งอย่างมีความสุขได้ ครับผมยังไงนะฮะต๊อบก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกคนนะฮะที่สนใจกีฬาประเภทนี้นะฮะหรือว่ากีฬาเพาะกายนะฮะก็ไม่ยากเลยฮะแค่คุณมีใจนะครับผมแล้วก็อดทนกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำมีความมุ่งมั่นมีความแล้วก็ตั้งเป้าไว้แล้วไปถึงนะผมรับรองฮะว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
นอกจากต๊อบชัยวัฒน์แล้วนักกีฬาอีกหนึ่งคนที่ได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนเพาะกายอย่างล้นหลามก็คือน็อตอรรถพลโพไฮนักเพาะกายรูปหล่อจากทีมจังหวัดขอนแก่นที่การแข่งขันครั้งนี้สามารถคว้าเหรียญเงินมาได้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าสาเหตุที่เลือกเล่นกีฬาชนิดนี้ก็เพราะอยากดูดี smart จึงหมั่นฝึกซ้อมและฟิตร่างกายจนมาถึงจุดนี้ได้สำเร็จ
ก็เราจะมีการวางแผนการ diet ประมาณ 2 เดือนครับ เป็นการคุมอาหาร แล้วก็การฝึก cardio การฝึก weight เช้าเย็นอย่างเงี้ยครับ ครับ ต้องมีวินัยนิดนึงครับ ก็ฝากถึงคนที่ชอบ วัยรุ่นเขาชอบเที่ยวเนาะก็ เดี๋ยวนี้ก็ หันมาเล่นเพาะกายเยอะครับ ก็ฮิตๆกันก็อยากจะฝากให้เข้ายิมเข้าอะไรที่ใกล้บ้านครับ เพราะว่าเวลาที่เราสุขภาพดีอะไรดีๆ มันก็ตามมาเยอะครับ บุคลิกร่างกายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับ
และนี่ก็คือตัวอย่างความสำเร็จจากการเล่นกีฬาที่ทั้งคู่ยืนยันว่าจะมีแต่สิ่งดีๆตามมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดล้วนก่อแต่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองทั้งสิ้น ดังคำกล่าวที่ว่า กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ช่วยกรองกิเลสทำคนให้เป็นคนนั่นเอง อัครพรจิตอำนวย ทีมข่าวกีฬาสปริงนิวส์รายงาน